นี้ถูกยิงไป3คนนะฮะเป็นเหตุการณ์ยิงกันภายในร้านอาหารแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลตำบลโนนสุวรรณ ห่างจากที่ว่าการอำเภอประมาณ200 เมตรครับประกอบด้วยนางสาว นุชจรินแก้วจตุรัสก็เป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลโนนสุวรรณ นายจรัญสุขวงกฎอายุ42 ปีแล้วก็นางสมคิดสุขวงกฎอายุ37 ปี เป็นสามีภรรยากันนะครับ หลังเกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลแต่ว่านายจรัญแล้วก็นางสมคิดสองสามีภรรยาเสียชีวิต ส่วนนางสาวนุชจรินพยาบาลที่ถูกยิงอาการสาหัสนะครับก็ถูกส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบกระสุนปืนขนาด9 มิลลิเมตรตกอยู่3ลูก แล้วก็ปลอกกระสุนอีกจำนวนหลายปลอกด้วยกัน ผู้เห็นเหตุการณ์ให้ข้อมูลว่าผู้ที่ก่อเหตุใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงทั้ง3คนนั้น ก็คือดาบตำรวจอารามสังชัยอายุ 44 ปีนะครับเป็นผู้บังคับหมู่ป้องกันปราบปรามสภ.โนนสุวรรณซึ่งก็เป็นสามีของนางสาวนุจรินพยาบาลที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บ ซึ่งหลังก่อเหตุก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับได้เข้ามอบตัวกับตำรวจพร้อมกับอาวุธปืนขนาด 9 มิลลิเมตรที่ใช้ก่อเหตุด้วย ขณะที่นายสิทธิพันธ์บุตรศรีในอำเภอโนนสุวรรณพร้อมด้วยนายต่อสกุลพุทธพักษ์ปลัดฝ่ายความมั่นคงได้เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุในครั้งนี้เนื่องจากว่าเป็นเหตุการณ์อุกอาจสะเทือนขวัญและก็ผู้ก่อเหตุเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าทางผู้ก่อเหตุหย่าร้างกับนางสาวนุจรินผู้บาดเจ็บนะคะเป็นอดีตภรรยานั่นแหละค่ะแต่ว่ายังอยู่บ้านหลังเดียวกันเพราะว่ามีลูกด้วยกัน2คนก็ต้องดูแลทีนี้ผู้ก่อเหตุเพิ่งจะเดินทางกลับมาจากไปปฏิบัติหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยเหตุชุมนุมทางการเมืองที่กรุงเทพเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนส่วนสาเหตุเนี่ยอาจจะเกิดมาจากความหึงหวงอดีตภรรยาก็เลยนำมาสู่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าคนตายโดยเจตนาค่ะ